การสร้างเอฟเฟค์ให้กับหูภาพจากเครื่องมือที่เฮดขึ้นเองมีวิธีการเฮดแบบใดและใส่งานแนวใดสามารถเฮดใดตามขั้นตอนในคลิปเลยสบายดีทุกคนมื่อนี่มาพบกันกับปัญญาดีไอทีเมซ่องที่จะสร้างมือใหม่ห้ยกายเป็นมืออาชีบในเรื่องไอที ซอนมือใหม่ใส่ Photoshop ในมือนี้จะมาซ้อนสางเครื่องมือเพื่อเฮดเอฟเฟคให้กับหูภาพมีวิธีการแบบใดพ่อมาเริ่มกไปเลยเริ่มจากการไปเปิดหูตัวอย่างขึ้นมาตามตัวอย่างที่เฮดนี้จะเป็นหูนั่งแบบที่มีใบหนาสวยงามหายห้อไปทีเล่เยอแบ็กกราวแล้วเปลี่ยนให้เป็นเล่เยอศูจากด้านห้เห้องสางเล่เยอหม่ขึ้นมา โดยการไปขิกทีเครื่องหม้บวกข้าจะได้เลเยอร์ขึ้นมาเลเยอร์หนึ่งจากนั้นนีการปิดตาหนาเลเยออร์แบกก o u าวจากนั้นเลือกเครื่องมือที่ใส่สัรับการเทสีลงในเลนเยออร์เพื่อให้ได้สีขาวก็จะเลือกเป็นืนสีขาวนาะแล้วหลังจากหันไฮฮาไปเลือกเครื่องมือเพื่อจะเขียนตัวอักษร เครื่องมือเก็เ่ตกับอักษรเพื่อจะให้เป็นเอฟเฟกให้กับหูภาพของเห่านั่นเองในตัวอย่างจะใส่คําว่า l o v e you เมื่อพิมพ์ขอ,ขอความแล้วแล้วให้เฮาคขีดเครื่องหมายถือเพื่อเป็นการยืนยันในขอ,ขอความดังกล่าวจากนั้นทำการปรับขนาดและตำแหนง่งให้เกิดความเหมาะสมแล้วลีดเครื่องหมายถือที่เมนูทางด้านทงๆจากนั้นไปเลือก Edit และไปเลือก define pattern name เพื่อต่างสื่อให้กับเครื่องมือที่เ้าได้สางขึคือหนึ่งในตัวอย่างต่างเป็น love you หลังจะหันแล้วหายห้องใส่ขอความเรียบร้อยแล้วหายห้อาคลิกโอเคเพื่อเป็นการ,รยืนยันอีกเทินหนึ่งไปที่แถบเครื่องมือทางด้านซ้ายมือเลือก b u t h tool หลังจะเห็นคำว่า love you ที่แถบเครื่องมือปรากฏขึ้นหลังจากหันแล้ว ห้เห้าไปเลือกเลเยอร์ layer, แล้วทําการลบเลเยอร์หนึ่งทิมลบเลเยอร์หนึ่งทิมแล้วให้เห้าสางเลเยอร์ใหม่ขึ้นมาอีก layer 1, เลเยอร์หนึ่งก็คือเป็น layer 1, เลเยอร์หนึ่งขึาจะเป็นที่ห้าสางานั้นให้ดึงเลเยอร์หนึ่งห้มาย่ใต่เลเยอร์ศูนย์ 0, สลับตำแหน่งกันเอาไว้ง่ายแล้วห้เห้าสางเลเยอร์สองเลเยอร์สามขึ้นมาอีก เพื่อว่าจะมาทำการแก้ไขเนาะที่แถบเลเยอร์ให้เลือกเลเยอะหนึ่งแล้วให้ททำการสลับตำแหน่งสีของแบกเกาวจากสีดำาจ,าาจากสีขาวกลายเป็นสีดำแล้วทำการเลือกเครื่องมือเพื่อเทศสีห้กับพืนอนเห็นว่าพื้นเท่าใดจะกลายเป็นสีดำจากนั้นห้เข้าไปที่แถบเครื่องมือเลเยอร์ แล้วเลือกเลเยอร์สเลเยอร์3โดยการกด1ิขขางแล้วกดคอนโทรลแล้วตัว G เพื่อจะร่วมกลุ่มของเลเยอร์ที่เขาเลือกไว้บางนึงคับเมื่อร่วมกลุ่มเรียบร้อยแล้วจะเห็นว่าเลเยอร์สเลเยอร์สที่เขาเลือกตอนสำยีสต์คันจะได้ไปอยู่ในกลุ่มจากนั้นเลือกเลเยอร์สเพื่อทําการแก้ไขต่อไปที่แถบเครื่องมือบัส2เขาจะเห็นว่ามี เครื่องมือขึ้นมาให้เลือกก็คือเครื่องมือเลือกอยู่ตัวตัอิทที่ห่าได้ส้างไว้เลือกออปชั่นเพื่อว่าจะเป็นการปับขนาดปรับตำแหน่งโตกแตง่งได้ในหูแบบต่างๆต,ตามที่ห้าต้องการได้เลยไม่ว่าจะเป็นการปรับขยายระยะห่างของตัวอักษรบรหรือว่าปับ ระดับความทีของตัวอักษรต่างๆเขาสามารถปร,ปรับ้ต่ง,งตาม้ลงานแล้วเลือกเครื่องมือต่างๆที่เขาได้ทาการปรับพัดให้เกิดความเหมาะสมหรือว่าตามใจเขาเลยก็สามารถเ็ดใดในขั้นตอนนี้ เมื่อเลือกขั้นตอนเรียบร้อยแล้วก็ทําการปิดแถบพับแต่งลงเครื่องมือลงแล้วก็จากนั่นก็ให้ระบายไปเรื่อยๆท่าสีไปเรื่อยๆท่าตัวอ,อกักษรจะเกิดขึ้นเรื่อยๆระหว่างนั้นมีการสลับขนาดของอตัวอ,อกักษรโดยการลีกขัวแล้วก็ปรับขนาดขึ้นลงเบือซายเบืองขัวแล้วก็ทําการระบายไปเรื่อยๆระบายไปเรื่อยๆจนกว่าเขาจะพอใจ แล้วให้เข้าไปเปิดตาหูภาพในเลเยอร์ศูนยแล้วคลิกขวาเลือก create clipping mask เพื่อจะทำการเฮ็ดใ้หูภาพจมเข้าไปกับตัวหนังสือจะได้ผลลัพธ์ที่ได้ก็คือตามตัวอย่างที่เราเห็นนั้นจากนั้นให้เข้ามาเลือกเครื่องมือเกา่าก็คือเครื่องมือที่ห้องสามน,นั้นแล้วทำการระบายสีเพิ่มเติมเพื่อให้หูภาพมีความชัดเจนขึ้นกว่าเกา่า ในตัวอย่างจะเห็นว่ามีการปรับขนาดห้ยน้อยใหายายาย้ใหญ่ระดับปับหัวแปลงให้มีความกว้างความหนาระบายไปเรื่อยๆระบายจนกว่าเขาจะพอใจเนาะเลยเนาะส่วนใดที่มีรายละเอียดนหน่้อยหรือว่าต้องการความชัดเจนให้เห็นรายละเอียดของหูภา่าสัสัดๆ์ั้น จะให้เข้าใส่หัวแปงหรือว่าปั๊บขนาดตัวหนังสือให้มีขนาดน้อยลงแล้วระบายไปเยรื่อยๆไม้ไปเรื่อย,ออยหลังจากหันเขาจะเห็นหูป,ปากกดขึ้นชัดเจนขึ้นเรื่อยๆแลวชัดเจนึ้อเรื่อยๆเข้าจะเห็นลักษณะแบบนี้ไปกว่าจนกว่าเข้าจะเกิดความพ่อใจเกี่ยวกับหูภาพนั้น ระบายไปเรื่อยๆเ,เนาะจนกวา่าเห็นว่าหูที่ใดมีความชัดเจนเพียงพ่อหรือว่าชัดเจนขึ้นหลังจากหันเมื่อพอใจแล้วเ่าก็สามารถบันทึกหูภาพที่ใดหันไหวในเครืองคอมพิวเตอร์เห่าตามส่องที่ห่อต้องการเ่าจะเห็นว่าการสางขึ้นเมื่อขึ้นมาใส่เองหัน สามารถแก้ไขตัวหนังสือได้หลากหลายหูแบบเพื่อว่าให้เกิดความเหมาะสมสวยงามตามที่เขาต้องการถ้าผมีข้อสงสัยหรือว่าขั้นตอนใดที่บ่แน่ใจให้เขาคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนี้แล้วอาจารย์จะมาตอบคำถามให้ขอขอบใจสำหรับคนที่ติดตามคลิปขเขาจนจบและขอขอบใจสำหรับผู้ที่กำลังจะกดติดตามส่องของเขา โอกานาพ่อกันไหมสบายดีทุกคน